โชคดีมากๆเลยนะครับเพื่อนโชคดีมากๆเลยนะครับสำหรับนะครับพี่วิเชียรนะครับ เหลือเชื่อเอามากๆเลยนะครับ พี่วิเชียรนะครับ ตอนนี้นะครับได้ไปแล้วนะครับ ซูมให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ ซูมเลยนะครับ นี่นะครับเหรียญนะครับห้าสิบสตางค์นะครับ เห็นไหมครับ พอพานเลยนะครับ ขีดตรงกลางพอพานเลยเห็นไหมครับเพื่อนๆขีดตรงกลางพอพานแบบนี้เลยนะครับ เหรียญละเจ็ดบาทนะครับติปล่อยไปแล้วนะครับ ปล่อยให้กับนะครับ ปล่อยให้กับพี่วิเชียรแล้วนะครับ เหรียญละเจ็ดบาทนะครับ ขอย้ำนะครับว่าตรงพอพานตรงนี้เลยนะครับ ตรงพอพานอย่างที่เพื่อนๆเห็นแบบนี้นะครับ ทุกเหรียญตามภาพนะครับ เพื่อนๆสามารถแคปภาพไว้ได้เลย เพื่อนๆนะครับ สามารถนะครับ แคปภาพไว้ได้เลยว่าตรงพอพานแบบนี้เลยนะครับ ตรงพอพานแบบนี้เลยนะครับ ทุกเหรียญเลยนะครับ เพื่อนๆ ตอนนี้นะครับ พี่วิเชียรนะครับ จากจังหวัดนะครับอ่าจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ พี่วิเชียรจากบุรีรัมย์นะครับ ได้ไปเรียบร้อย สิบสาม เหรียญนะครับ ตรงพอพานทุกเหรียญนะครับ ตรงพอพานทุกเหรียญเหรียญละ เจ็ด บาทครับ